ย่าสวัสดี สวัสดีค่ะสะไภ้สวีเดนมาดามนอกเมืองจ้ะพี่น้อง หยอ จ้า จ้านกลูก fågel มื่อนี้ค่อยพามาเก็บสตรอเบอรี่จ้าห่างจากบ้านกิโลนึงจ้าพี่น้อง เป็นสวนจ้า เขาเปิดให้เก็บเองจ้า เขาเปิดให้เก็บเองมาได้เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วจ้าคนอื่นเข้ามาเก็บกินอิ่มกันหมดแล้วจ้าคอยกินคอยเพิ่งสิได้มาจ้า คนบ่หลายจ้าเมื่อสวนเก็บอยู่สองสามคนจ้า แดงเต็มสวนจ้ะพี่น้องแดงที่แดงแบบว่าเน่าทิ่มกันหลายจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มีหยังหลายจ้ะแวะมาทักทายจ้ะแวะมาเบิงพามาเก็บสตรอเบอรี่จ้ะพี่น้องจ้ะนี่จ้ะอุ้ยวันนี้หน่วยบักใหญ่จ้ะนี่จ้ะกำลังสุก นี่จ้ะ นู่นจ้ะพ่อก๋วยเตี๋ยวเก็บอยู่ทางพุ่นจ้ะนะคนเขาเพิ่งมาอีกสองสามคนจ้ะ สกัดไปไหน Så akta lite ลูกเขาเมียจ้ะอันอย่างน้ำก๋วยเตี๋ยวจ้ะ นั่งเล่นเขาเนี่ยจะไปเหยียบของเขานะเดี๋ยวเขาสิบนให้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะฟังพี่กับแม่นเมิด วันนี้อากาศดีพร้อมจ้ะ เต็มหมดจ้ะพี่น้องจ้ะ แดงจนว่า แดงสุกทิ่มจนแบบว่า จักสิเฮ็ดจังใดนี่จ้ะพี่น้องป้าดนี่ อันไม่ได้มาเก็บย้อนอหยังค่ะแบบว่า ในสวนเจ้าของก็มีจ้ะก็เลยแบบว่ากินในสวนเจ้าของอยู่จ้ะวันนี้ในสวนเจ้าของอัน กินบ่ทันอันนกพร้อมจ้ะ นกแย่งกินหมดก่อน ก็เลยว่าเออมาเก็บกินกันอยู่ดอก นี่จ้ะ มาจ้าไผว่างไผอยู่ไกลมาเก็บสตรอเบอรี่นำกันจ้า สุดลูกหูลูกตาเพิ่นหลายๆจ้า เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งว่ามื้อนี้เราจะเก็บได้หลายบ่ เดี๋ยวให้พ่อก๋วยเตี๋ยวเก็บอยู่ทางพูนจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวกินอร่อยไหมลูก เรากินอร่อยไหม เอ้ยมาวิสะ แซ่บ เนี่ยหนูกินอะไรเก็บอะไรมาอย่าเก็บอันเน่าเด้อลูกเด้อ ลมวอยๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเป็นฟาร์มจะห่างจากบ้านคอยกิโลนึงจ้ะ มาเก็บปีที่แล้วก็มาเก็บปีที่แล้วตอนมาเก็บนะกำลังท้องก๋วยเตี๋ยวอ่อนๆอยู่จ้ะ ท้องก๋วยเตี๋ยวได้อัน2 เดือนน้อยๆจังว่า อร่อยไหมคะลูกขา อร่อยไหมคะ แซ่บ โอเค โอเคมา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  อยากจะไปเบิ่งกันจ้ะว่าพ่อก๋วยเตี๋ยวเก็บได้หลายปานใดนะ ถ้าจ้ะพี่น้องเก็บก่อนจ้ะ ให้พ่อก๋วยเตี๋ยวเอาโลดข่อยก็สิเก็บนำ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุก เต็มสวนเนาทิมกันหลายจ้ะ เขาสิได้กำไรอยู่บ่บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ
Och här i mitten.
เออหวานคัก กินไปเก็บไปจะจังอิ่มต้องไปข่อยจ่ายตังค์เขา เดี๋ยวข่อยเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ได้กี่อันแล้วลูก หนูเก็บได้สองตะกร้าน้อยหนูแล้ว ใส่ตะกร้าป้าป้าแล้ว พอ sakta sakta ไปดีๆ Varför nej? Ingenting. Inte? Har ingenting. Så är hela backet อะ Nej โอเค ไม่มีเหรอลูก Kom, vi kom andra sidan också. Är du ser det? ไปดู อย่าไปเททิ้งสิคะลูกคะ เก็บ เออ ตกหมดเลย Ett เออ räkna också. ได้กี่ลูกคะ Två. Ja, tre. Let me see, Papa, how much we get it. เต็มตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ซอยเก็บดีๆ ตัวนี้ เก็บอันดีเด้อลูกเด้อ อย่าเก็บบักเน่าเด้อลูกเด้อ